สวัสดีครับ เจอผมทีปวงกรอีกรอบนึงแล้วครับ ตอนนี้เราสองคนได้เจอตัวผีตัวใหม่นะครับ เพิ่งจะอัปเดตได้ไม่นานนี้ อ่า นะฮะ เราก็หมดกันไปแล้วนะครับ หลายปืน <laughs> นะนี่ก็หมด ammo หมดแม็กครับ แม็กหมดครับ ไม่เหลือแล้ว อีกปืนหนึ่งผมก็อยู่ในน้ำ เหลือแค่ปืนนี้ปืนเดียว ซึ่งไม่อยากจะเสียแม็กมันไปเลย แต่ก็จำใจครับ ต้องเสีย อ่ะ เดี๋ยวใส่กัน เพื่อเป็นการหมั่นไส้นะฮะ ยิงไปแล้วไม่ตายค่ะ นี่นะฮะ คือ <laughs> สิ่งที่เรากำลังเจออยู่นะ
ให้ถ้าให้กูทายนะ
คือ
ที่มึงพูดขาดๆแบบผู้ชมเมื่อกี้มึงเป็นตุ๊ดไม่ก็เกย์อะ
เออ ใครจะว่า
เลิกพูดเถอะ
ก็ไม่รู้สินะ
เลิก แบบแบบว่าพูดพูดพูดที่มันแบบสไตล์มึงเถอะไม่ต้องเอาสไตล์คนอื่นมาพูด
ครับครับขอโทษครับ ไปแล้ว คุณเติ้ลครับ
เฮ้ยเฮ้ยติดพิษโอ้โหเจ็บโอ้ยติดพิษ
ติดพิษเหรอฮะ มี มีวัคซีนไหม
โคตรเหลือเฟือ
อืม จริงดิ ไปเราไป
เสียงเสียงโคตรอัปปีจันไรหน้าฉีดยา
<laughs> เป็นเสียงผู้ชาย เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่ามันไม่ยอมวิ่งมานะ เฮ้ย เฮ้ย เห็นมันเดินกูก็เสียวเหมือนกันนะ คือมันจะไม่ยอมออกจากตรงนั้นเลยใช่ไหม
เอาตรงๆไหม
ว่า
มันติดกูอยู่
นั่นน่ะสิ คุณฮะ คุณเติ้ลครับ ลองวิ่งไปทางรถตู้นั้นหน่อยสิ
มันไปสีส้ม
สีส้มเหรอ
ไม่อยากลงมันมันไส้มัน สงสัยเราคงเป็นเพื่อนกันได้ดีน่าดู
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยตบทำไมเนี่ยอยู่นิ่งๆงั้นเนี่ยโหดุจริง
โอ้โห นี่ผมเดินอยู่ใกล้ ช่างใกล้มากเลยนะฮะ ไอ้ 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 โอ้รถตู้ตบได้ค่ะ วิ่งแล้ว ซึ่งผมก็ตัวเนื้อ เนื้อตัวสั่นเหลือเกินนะตอนนี้ <laughs> ซึ่งโดนตบไปไม่กี่ทีก็แทบตายครับ อื้อหือ นี่ครับ สุดทรงของมันนะฮะ ช่างดุร้ายเหลือเกิน อ่า ก็เป็นอย่างที่เห็นนะ มันก็จะเป็นตัวอย่างนี้ ใครพบเห็นต้องมีแม็กมากกว่าร้อยนัดนะฮะ <laughs> ประมาณสักสี่ร้อยได้ อาจจะตาย พวกผมก็จนปัญญาไม่รู้จะไปไหนกันแล้ว โอเค ส่วนเราก็ <laughs> ขอดำเนินชะตากรรมต่อไปนะครับ ผมทีปวงกรลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ